สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ย้ายเจ้าสนี่ครับ มาทำงานด่วนครับ งานลูกลังครับ วันนี้ก็ โทรให้น้ามาช่วยครับ วันนี้รถดั้มวิ่งด้วยกันสามคันครับ ก็สวัสดีไปยังสายจกสายเททุกทีมงานครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ตักลูกลังครับวันนี้ ก็ ดินไม่เยอะครับ หมดตรงนี้ก็ขึ้นไปเอาข้างบนครับ เที่ยวแรกครับ นะครับ ไม้หน้าบอกว่างานด่วนครับ ก็เลย ทิ้งงานตรง บ้านนาเหนือครับ มาทำที่ตำบลนาเลียงครับ พอเป็นงานด่วนครับงานนี้ นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นะครับ ลูกลังสวยๆแดงๆครับ เพิ่งย้ายรถมาถึงบ่อครับ ก็เลยวันนี้ก็ทำงานสายครับ ไปแล้วครับเที่ยวแรก เจ้า เค เอ็ม ครับ วางเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับ หกสูบครับ คันนี้ F หน้า F หลังครับ นะครับ ลูกลังสวยๆครับ ต่อด้วยนัตตี้ครับ รถเท่าแก่ยังไม่มาครับ ย้ายรถแบคโฮมาถึงก็กลับไปเอารถดำครับ รถเท่าแก่ ก็วิ่งไม่ไกลครับ ไปกลับก็อยู่ประมาณห้าโลเศษๆครับ ก็เข้าพื้นที่ตำบลนาเลียงครับ อำเภอนาแก นครพนมครับ หลายๆทีมงานก็ ออกทำงานกันบ้างครับ หลายๆทีมงาน ครับ นัตตี้ครับ เที่ยวแรกเหมือนกันครับ ครับ เดี๋ยวเราชมตอนเต็มครับ นะครับเต็มแล้วครับนาติ เดี๋ยวดินหมดเดี๋ยวดินหมดตรงนี้ก็ขึ้นไปเอาข้างบนครับ ก็ลอกนาเหมือนกันครับ เจ้าของเจ้าของนาบอกว่าให้ลงไปเอาข้างล่างก่อนครับ ดินข้างล่างก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่ารถครับก็น่าจะหมดครับ เก็บบ่อเก่าเขาครับ ไปครับเดี๋ยวรอชมรถเท่าแก่ครับไป นี่ครับ ย้ายขึ้นมาเอาข้างบนแล้วครับ เพราะว่าข้างล่างดินหมดครับ รถเถ้าแก่ไม่มาสักทีครับ เพราะว่ารถเสียครับสตาร์ทไม่ติดครับรถเถ้าแก่ ดินก็เลยหมดก่อนครับ ก็เลยขึ้นมาเอาข้างบนก็เลยถ่ายข้างบนครับ นี่ครับรถเถ้าแก่เที่ยวแรกครับ วิ่งด้วยกันสามคัน ครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอชมตอนเต็มครับ ใกล้เต็มแล้วครับรถเถ้าแก่ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่ง ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ